เชียร์พูดถึงแตงโมต้องบอกว่าแม่แตงโมนิดานักแสดงชื่อดังผู้ล่วงลับที่เสียชีวิตปริศนาจากการตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่จากโลกนี้ไปแล้วกว่าสี่เดือนแต่แตงโมก็ยังคงอยู่ในใจอยู่ในความทรงจำและมีเพื่อนๆที่ยังคงรักไม่ลืมแถมเรื่องราวของแตงโมยังคงถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งซึ่งล่าสุดนางเอกสาวชื่อดังเชียร์ ฑิฆัมพรเพื่อนสนิทที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงก็ได้ออกมาพูดถึงแตงโมอีกครั้งโดยเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้พูดถึงความสนิทสนมพร้อมเล่าเรื่องราวของแตงโมในรายการตีสิบเดย์ที่เริ่มต้นจากการประกวดและเล่นละครด้วยกันอยู่หลายเรื่องก่อนจะบอกว่าแตงโมมีความน่ารักและมีนิสัยเหมือนนักเลงเล่นอะไรเหมือนผู้ชายนอกจากนี้เชียร์ยังพูดถึงเรื่องราวที่ตลอดที่ผ่านมาออกมาตอบคำถามกับสื่อถึงประเด็นการเสียชีวิตของแตงโมมากมายซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าทำไมเชียร์ถึงพูดถึงมีคำถามเวลามีประเด็นอะไรที่ดูแล้วเอ๊ะเราก็ขอพูดเพราะคนที่นิสัยจริงใจเขาไม่ควรเจออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราสงสัยอะไรเราก็พูดออกมาตามนั้นอย่างน้อยเราก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่อาจจะถามอะไรแทนเขาได้แค่นั้นเองและในขณะที่เชียร์ ฑิฆัมพรกำลังพูดถึงแตงโมอยู่นั้นก็กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่ออยู่ๆไฟในรายการก็ได้ดับลงและกระพริบทำเอาสาวเชียร์ ฑิฆัมพรถึงกับพูดขึ้นออกมาว่าเอาดีๆขนลุกแล้วนะใครไปทำอะไรหรือเปล่าขนลุกนะเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาคนในรายการตกใจและงงจนขนลุกตามๆกันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ